เอาละพลทหาร ข้างในนั้นมีสัตว์ประหลาดหลุดออกมาเต็ม และพวกมันคลั่งเนื้อมนุษย์อย่างมาก ภารกิจในครั้งนี้ของพวกเจ้าคือ ฆ่าทุกตัวที่อยู่ในสายตา เข้าใจ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, 10 toes.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ AproPro เองนะ ตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Survive in Area 51 นะ ตอนนี้ก็อยู่กับไอโฟนนะ ว่าไงโฟน
Help Help กูโดนผีไล่ Help ลงมาช่วยที
อาโน อาโน
ไม่ใช่อาโนไอ้สัตว์
เรามีแต่9 มมเนี่ย เรามีแต่9 มม
เชี่ย
ไซบ็อกไซบ็อกไอโฟนไซบ็อก
เมื่อกี้ ประตู ปิดประตู
ปิดาโพ
บายโบ
เฮฟ
เออ
เฮฟ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮฟ
เจอแล้วมันไม่ทำอะไรกูเลยเนี่ย โอ้ เปิดประตูไม่มีอะไรหรอกกูยังอยู่รอดอยู่เลยเนี่ย
มันเบาเสียงไงวะ
โอ้
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
วันหนึ่งไม่ได้วันสองมีซอมบี้มาหากูไม่ใช่หุ่นซอมบี้เป็นหุ่นดอย หุ่นจักรดอยเหี้ย
วันหนึ่งเรียกว่าสอง กูเจอ PNG
วันหนึ่งได้วันสองเราเจอ sentry เราเจอ Protector เยอะมากๆเลยมันมาเยอะมากๆ จุดศูนย์กลางไอ้ตัวเหี้ยนี่มันอยู่ตรงไหนวะ
ยิงไม่เข้า
เปิดประตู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 
ยิงไม่เข้ากูเปิดประตูหนีเอาตัวรอด
ไอโฟน
เฮ้ยเปิด
ระวัง Evoker ระวัง Evoker เร็วรีบเข้าประตู portal เร็ว
แบกเลย Evoker โอเค Evoker ตาย
จักรวาลนี้จักรวาลนี้จักรวาลนี้มีหุ่นยนต์เยอะเลยระวังด้วย
Android เหรอไอ้เหี้ยสกายเน็ตบุกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูจะตายเหี้ย
วิ่งวิ่งแล้วหมออยู่ผมที
ไม่มีหมอโอ้
หมอ โอ้วิ่ง มา โคตรเยอะเลยดิ เอว
จำไว้นะการท่องมิติจักรวาลอื่นอย่างแรกเลยคือเราไม่รู้เหี้ยอะไรเลยและอย่างสองเราไม่รู้วิธีเอาตัวรอดในนั้นด้วย ลงไปเลยกูได้ลูกซองมาแล้วตายใส่พวกผีเวรและพวกผีชีวะทั้งหลาย
ไป โอ้ ช้า โอเค
ไปถามพ่อ
ใครปิดประตู
เดี๋ยวใครได้อู้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไปก็ไปไอ้ที่มันไปไหนวะ เจ๊ เจ็บ เจฟ the Killer ยิงเจฟ the Killer เร็ว ยิง เอ้ยมันกลับมา มีพลทหารเพิ่มมาใหม่โอเคมาตาย ยิงผี
โอ้
ว้า
กู ตัวมันชื่อกู
ไอสัตว์เอ้ยโดนของกูดอกเดียวตายเลยคุย แล้วเสียพลทหารไปแล้วหนึ่ง
เอากูติดอะไรเอา มีอะไรไหม ม
เจฟ the Killer อยู่ในห้องนี้มีกูยิง
ี ตายเอา
อ้าว
กูโดนไปเหยียบมีดมันได้ก็ตายเหรอวะเอาละเราจะเดินต่อไป
พลทหารรอ พลทหารรอนายพลก่อนสิ พลทหาร นี่เหี้ยอะไรเนี่ย เราลงไปเช็คกันเถอะ โอ้ยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
ผู้นำพาความตายผู้นำพาความตายยิงมันไอ้
นี่ ไอ้เหี้ยก็แค่ว้า
กู
ไอ้เหี้ยมัน one shot kill ไอ้เหี้ยมันเคลี้ยคิวมา ปิดประตู
ไม่ว่ามึงจะเป็นผีแบบไหนกูจะเอากระสุนเหี้ยนี้ไปปัดหัวมึงให้หมดเจอกันที่เดิมโฟนที่เราตายล่าสุด
พบอะไรเคลื่อนที่ได้ยิงหมด แม้จะเป็นพวกเดียวกันอ้าวไม่ใช่
เตรียมปืนให้พร้อมพลทหาร ระวังด้วยลาวาอยู่ข้างหน้า เอ้า ไฮด้า
โอ้
เหี้ยฝน โอ้ย
เห็นใช่ไหม กูกลายเป็นแอนาคินไปแล้วรู้เปล่าเออข้าเกลียดท่าน
ก็เกลียดท่าน
ไม่ก็เป็นอาโนอ่ะเฮียชูนิ้วโป้งขึ้นมาเมื่อกี้ แม่งสกัดขากู
เออเหี้ยเพื่อนลงไปตาย
Hey
yo, what the fuck?
กูไม่ได้กูมาเพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดโปมาดูนี่มาดูนี่ กูไม่ได้มาเพื่อขุดเหล็ก
แต่ขุดแร่
โอ้ยนี่ที่เป็นที่ฟาร์มเงินเลยดิ
เออดิสบายชิวๆไอ้เหี้ย
โอ้รวยเลย แอม
แต่ฆ่าซอมบี้มาได้เยอะกว่า
ไม่เอาอะเกมนี้มา
เกมนี้มันต้องฆ่าผีเว้ยเพราะฉะนั้นไป
เออใช่ไปยิง
พลทหารผมได้สิ่งที่เรียกว่า AK47 มาแล้วพลทหาร พวกมึงเตรียมตัวตาย กู
อ่ะ
ได้สิ่งที่เรียกว่า AK มาแล้วพวกมึงเตรียมตัวตายไอ้เหี้ย มาไอ้พวกหุ่น Android พวกหุ่นโง่หุ่นกระป๋องหุ่นโสโครกมึงอยู่ไหนสู้กับ
AK มันคือของโซเวียต โอ้ยเหี้ย
สู้
วิถีแห่งอเมริกามาแล้ว
เราจะไปพบกับสิ่งที่เรียกว่าอันตรายขั้นสุดด้วยเพราะมันจะยึดปืนเราไปหมดเลยเว้ย ใครโดน Slender Man ฆ่าวะ
เสียง เออเสียงมัน ที่ดีที่ไหน
มันมา
เออ แล้วเราต้องทำไงต่อ
อย่าให้ปีศาจแตะตัวเราแค่นั้น เออ โอ้ยเหี้ยมี4ตัวเลยเหรอวะ ข้างหน้าไง ขนาดนั้นเร็วๆๆๆไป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 เย้กูได้มาแล้ว
ไม่ ไม่อ้า
เชี่ย เชี่ยปืนโหดไอ้สัตว์โฟน
ยิง ด้วยทั้งหมดที่เราเม่ มันกำลังปาเคียว ยิง ใครมาล่อไปทางนั้นวะ
โอ้แฟนตา
ยิงแล้วเออ ยิงมันฆ่ามันมันกำลังไล่เพื่อนอยู่
ว่าแต่มันไปทางไหนวะลืม
ทางซ้าย มันจะตายแล้วเร็วทุกคนยิงมัน ฆ่ามันตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้แหละไม่เกินมือพวกเราหรอก เรียบร้อยแล้ว
เอาเฮียกูมาต่อตายพอดีเฮ้ยเก็บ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 สวย
ตายไปแล้วไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย ไม่ได้เชี่ยแล้ว
กูสำลักน้ำลายตัวเองเหี้ย
ไอ้เหี้ย ต้นตีนคนอื่นเขาช่วยกันตั้งนาน
กูวิ่งมาเอาเลยเหี้ยพอท่อเปิดจะไปไหมเอาปืน
ไปดิ
เหี้ยตัว PNG เฝ้า ควย โอ้โห
กูอยู่ชั้น
โอ้ยเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยผีมันกำลังไล่เพื่อนกูเอาเดินเข้าไปฟันมันให้ทีเดียวเองสองตัว
ทำไมพวกมึงอยู่นิ่งอะทำไมพวกมึงอยู่นิ่งอะเอ้าโอเค กูรู้ชะตากรรมชีวิตตัวเองแล้ว
หลุด รู้ใช่ไหมว่าจะหลุด
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย